โอ้ยเจอเห็ดปะการังด้วย นี่ นี่หน้าตาเหลืองๆ สวยๆ เนี่ยพี่พิมพ์ มีไหม อ๋อเหรอ นี่แหละ เห็ดปะการัง นั่นไง หนูรู้แล้ว หนูป่าเห็ดพี่พิมพ์มา ว้าย <laughs> รจนากระเด็นกระดอนไป ตึง โอ้ได้กอหนึ่งจ้ายังสวยอยู่เนี่ย โอ้ดีนะพี่พิมพ์ไม่เหยียบ นี่เลยจ้า
อร่อยจะกินด้วยนะ
อ่ะเอาพี่ไปลองชิม ดูพี่พิมพ์เจอนี่เลย พี่ถ่ายรูปให้งามๆเฮ้ยนี่ สวยพี่มานี่มันจะโผล่อย่างนี้แหละ สวย โอ้ยของหนูก็ขี้ดินค่ะแค่พี่กอใหญ่เหรอดีจังเลยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยพี่ระวังมันหักมันเปาะง่ายระวัง เออ พี่ใส่ไปถุงเลย แต่ล้างอย่างที่นิวบอกนะแบบเอาต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็ลงไปแบบ คือสะดุ้งให้มันจะได้ไม่หัก หนูเอาไปลวกจิ้มแจ่วพี่เอ้ยล้ำ
กินได้แต่
กินได้กะตายเหรออู้อยู่เนี่ย
ตายเหรอ
เออมาตาย ก็อันเดียวอันเดียวพี่นู่นน่ะอีกกอนึงอยู่ปุ่นนั่นก็อื้อหือดีใจจังเลย ครั้งแรกที่ได้เจอแบบอย่างนี้ นี่หนูรู้แล้วไอ้พวกนั้น ที่เขามาเก็บกัน เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง โอ้ยสวยมาก ก่อนนี้น้องขอนะพี่
เอาโหลด
โอ้สวยมาก โอ้ยแตก เจ้าคุณรุนช่อง ยิ่งส่องยิ่งมองใจละลาย